ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ พี่น้องอไม่ว่าจะเป็นจากในส่วนของอำเภอชุมพลบุรีนะคะ แล้วก็ทั้งสิบอบทเก้าตำบลของอำเภอชุมพลบุรีหนึ่งร้อยยี่สิบสี่หมู่บ้านนะคะ ประชากรของเรานะคะมีประมาณ เจ็ดหมื่น นะคะ อ่าโอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะดิฉันกะเวลาโดยประมาณ ตอนนี้ขอเรียนเชิญค่ะ ในส่วนของการลงทะเบียนนะคะ ส่วนของการลงทะเบียนขออนุญาตคัดแป๊บหนึ่งค่ะ ขออนุญาตคัดสักครู่ค่ะในพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่รับลงทะเบียนนะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ตลอดเวลา และหลังจากปล่อยตัวนักกีฬาแล้วนะคะ ท่านวิ่งมาก็ช่วยมาลงทะเบียนให้เยอะๆนะคะ เพราะคาดว่าวันนี้พี่น้องประชาชนนะคะ ชาวชุมพลบุรีทุกท่านน่าจะมาประมาณไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน คนค่ะ อันไหนขอเสียงคนมีพลังหน่อยค่ะ โอ้ มีความรู้สึกว่าทุกคนนะคะคึกคักมากเลยตั้งแต่เช้านะคะ เดินทางมาหน้าที่ว่าการอำเภอชุมพลบุรีของเรา โดยเข้า